คำถามถัดมาตรงนี้ครับ ผมชื่อแพทริกจากวิทยาลัยคอนเทนอลครับ ผมมีคำถามอยู่ว่าในอิสลามนั้นได้กล่าวว่าพระเยซูขอความสันติจงมีแด่ท่าน ไม่ใช่ลูกของพระเจ้า เมื่อเราคือบรรดาลูกๆของพระเจ้าและเกิดจากพ่อแม่ แต่พระเยซูนั้นเกิดมาจากแม่อย่างเดียวเท่านั้น แล้วทำไมเขาจึงไม่ใช่บุตรของพระเจ้าครับ คุณแพทริกได้ถามคำถามที่ดีมากครับ คำถามที่ตรงประเด็นโดยเขาได้กล่าวว่าทำไมในอิสลามนั้น พระเยซูจึงไม่ถูกถือว่าเป็นลูกของพระเจ้าขอความสันติจงมีแด่ท่าน เมื่อเราทั้งหมดเป็นบรรดาลูกๆของพระเจ้า แต่เขาเกิดมาจากหญิง พรหมจารี จึงมีเหตุผลมากกว่าที่จะเรียกเขาว่าลูกพระเจ้า คุณครับฟังนะครับถ้าคุณบอกว่าเราคือบรรดาลูกๆของพระเจ้าในความหมายเช่นนั้น ผมไม่มีปัญหาแต่อย่างใด ถ้าคุณได้อ่านภาษาของไบเบิลดู ถ้าคุณบอกว่าเราคือบรรดาลูกๆของพระเจ้า และพระเยซูนั้นเป็นบุตรของพระเจ้า โดยในบริบทนี้หมายถึงเขาคือผู้ที่ได้ปฏิบัติตามคำสั่งของพระเจ้าอย่างแน่นอนที่สุด ศาสนทูตทั้งหมดของพระเจ้าก็จะเป็นบุตรของพระเจ้าด้วยเช่นกัน แต่ปัญหาว่า ถ้ามีใครบอกว่าเขาไม่ได้เป็นลูกธรรมดาปกติ แต่เป็นลูกที่ถูกให้กำเนิดออกมา เช่นนั้นก็ไม่มีปัญหา ถ้าคุณได้อ่านคัมภีร์ไบเบิลดู ไบเบิลได้กล่าวถึงบุตร พระเจ้ามีบุตรมากมายครับ ถ้าคุณได้อ่านไบเบิลดู อาดัมก็เป็นบุตรพระเจ้า เอฟราอิมก็เป็นบุตรของพระเจ้า อิสราเอลก็เป็นบุตรของพระเจ้า แต่มีกล่าวไว้ในบทโรมันบทที่แปดว่าทุกคนที่ได้ถูกชี้นำโดยจิตวิญญาณของพระเจ้า พวกเขาก็คือบุตรของพระเจ้า นั่นก็หมายความว่าถ้าคุณปฏิบัติตามคำสั่งของพระผู้เป็นเจ้า คุณก็จะเป็นบุตรของพระเจ้า ซึ่งผมไม่มีปัญหาแต่อย่างใดกับสำนวนดังกล่าวนั้น แต่มาในวันนี้สำนวนดังกล่าวได้ถูกเข้าใจผิดครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามีลูกน้อยคนหนึ่งได้ถามคำถาม และผมก็พูดว่าเบต้าเด็กน้อย ลูกครับ มันเป็นคำถามที่ดีมากนะครับ เขาก็จะไม่ว่าอะไรผม เพราะผมอายุมากกว่าเขา คุณรู้ใช่ไหมแต่ถ้าผมกล่าวว่า เป็นลูกที่ผมให้กำเนิดมา นั่นก็หมายความว่าผมกำลังจะดูถูกเยาะเย้ยเขา เขาอาจจะต่อยผมก็ได้ โอเคนะ ดังนั้นแล้วคุณก็จะเข้าใจได้ว่าการใช้สำนวนที่ว่าบุตรของพระเจ้า ในบริบทที่หมายถึงว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้า เช่นนั้นก็จะไม่มีปัญหาแต่อย่างใด ดังนั้นแล้วในบริบทเช่นนั้นก็จะหมายความว่ามนุษย์ทั้งหมดที่ปฏิบัติตามคำสั่งของพระผู้เป็นเจ้า ก็จะสามารถถูกเรียกได้ว่าเป็นบุตรของพระเจ้า ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด แต่แต่ว่าสิ่งที่ชาวคริสต์ได้กล่าวก็คือว่า ไม่ไม่ไม่พระเยซูนั้นไม่ใช่บุตรธรรมดาแบบทั่วไป แล้วก็อ้างไบเบิลบทยอห์นบทที่สามข้อที่สิบหกเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรผู้ถูกให้กำเนิดองค์เดียวของพระองค์มา เพื่อทุกคนที่เชื่อในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ถูกไหมครับคุณผู้ชาย แล้วคุณเชื่อไหมครับว่าพระเยซูคือบุตรที่ถูกให้กำเนิดมาโดยพระเจ้า ใช่ครับผมเชื่อ เอาละคุณเชื่อ ทีนี้คัมภีร์ไบเบิลข้อนี้ที่ผมอ้างถึงนั่นคือบทยอห์นบทที่สามข้อที่สิบหกมาจากคัมภีร์ไบเบิลฉบับคิงเจมส์ที่บอกว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรผู้ถูกให้กำเนิดองค์เดียวของพระองค์มาเพื่อทุกคนที่เชื่อในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ แต่เมื่อคุณได้อ่านไบเบิลฉบับ Revised Standard ซึ่งได้ถูกปรับปรุงแก้ไขโดยนักวิชาการจำนวน สามสิบสอง คนนักวิชาการชาวคริสต์ที่มีชื่อเสียงความโดดเด่นอย่างที่สุดพร้อมกับได้รับการสนับสนุนร่วมจากคริสต์นิกายต่างๆจำนวน ห้าสิบ นิกายโดยพวกเขากล่าวว่าโดยพวกเขากล่าวว่าคำว่าถูกกำเนิด begotten มันคือสิ่งที่ถูกสอดแทรกเข้ามามันคือสิ่งที่ปลอมแปลงมามันคือสิ่งที่ถูกกุเทศเข้ามาใครกล่าวเช่นนั้นครับไม่ใช่มุสลิมไม่ใช่ฮินดู แต่เป็นนักวิชาการชาวคริสต์จำนวน สามสิบสอง คนที่มีชื่อเสียงความโดดเด่นอย่างที่สุดในคัมภีร์ไบเบิลฉบับ Revised Standard พวกเขากล่าวว่าคำว่าถูกกำเนิดนั้นเป็นสิ่งที่ถูกสอดแทรกเข้ามามันคือสิ่งที่ปลอมแปลงมาและพวกเขาก็นำมันออกไปจากคัมภีร์ไบเบิล ดังนั้นแล้วแต่คุณกล่าวว่าพระเยซูเป็นบุตรของพระเจ้าเหมือนอาดัมเหมือนกับเอฟราอิมเหมือนกับอิสราเอลผมก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดแต่ทันทีที่ใช้คำว่าถูกกำเนิดผมต้องการจะถามคุณหน่อยครับอะไรคือความหมายของคำว่าถูกกำเนิดออกมา คุณผู้ชายครับคำว่าถูกกำเนิดออกมาหมายความว่าอย่างไงครับ คุณรู้ไหมครับว่าคำว่าถูกกำเนิดออกมาเป็นการกระทำของสัตว์มันเป็นระบบการทำงานทางเพศของสัตว์ชั้นต่ำ และเมื่อคุณได้กล่าวว่าเขาได้เกิดมาจากพระนางแมรี่ผู้เป็นหญิงพรหมจารีคุณกำลังบ่งบอกอะไรอย่างเป็นนัย ถ้าคุณกล่าวว่าเพราะว่าพระเยซูขอความสันติจงมีแด่ท่าน เป็นพระเจ้า หรือเป็นบุตรพระเจ้าเพียงเพราะว่าเขาถูกกำเนิดมาโดยแมรี่กุรอานก็ได้ให้คำตอบเอาไว้แล้วในบทอาลอิมรอนบทที่สามองค์การที่ห้าสิบเก้า
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلق من تراب ثم قال له كن فيكون.
แท้จริงอุปมาของอีสานั้น ดังอุปมาของอาดัม พระองค์ทรงบังเกิดเขาจากดิน และได้ทรงประกาศสิทธิ์แก่เขาว่าจงเป็นขึ้นเถิดแล้วเขาก็เป็นขึ้นแต่คุณกล่าวว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าเพราะว่าเขาไม่มีพ่อแต่มีเฉพาะแม่เท่านั้น ถ้าเช่นนั้นแล้วอาดัมก็ต้องเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่กว่าตามที่คัมภีร์ไบเบิลได้กล่าวไว้ มาชาอัลลอฮ์คุณกำลังปรบมือ ผมชอบนะ ดังนั้นแล้วถ้าคุณกล่าวว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าเพราะว่าเขาไม่มีพ่อเขามีแต่แม่เช่นนั้นแล้วอาดัมก็เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่กว่าขอความสันติจงมีแด่ท่านเพราะว่าเขาไม่มีทั้งพ่อและแม่ ผมไม่เคยอ้างว่าเขาเป็นพระเจ้าแต่ว่าเป็นบุตรของพระเจ้าครับโอเคครับ แต่เช่นนั้นอาดัมก็เป็นบุตรที่ใหญ่กว่าของพระเจ้า ถูกหรือผิดครับ โอเคครับตามนิยามของคุณอาดัมก็จะเป็นพระเจ้าเพราะเขาไม่มีทั้งพ่อและแม่ไม่ใช่นิยามของผมครับไม่ใช่นิยามของผมครับแต่เป็นนิยามของนักเผยแผ่ชาวคริสต์ แต่ตามนิยามของผมนั้นเขาคือศาสนทูตของพระเจ้าครับ เพราะว่าเป็นไปไม่ได้ที่พระเจ้าจะให้กำเนิดบุตรได้ผมได้บอกคุณไปแล้วตอนที่ผมบรรยาย
لم يلد ولم يولد.
พระองค์ไม่ประสูติและไม่ทรงถูกประสูติทันทีที่พระเจ้าถูกประสูติมานั้นเช่นนั้นพระองค์ก็มิถือว่าเป็นพระเจ้า บุตรของพระเจ้าที่หมายถึงผู้ที่ยำเกรงต่อพระเจ้าเช่นนั้นผมก็เห็นด้วยนั่นคือเหตุผลที่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในอัลกุรอานในบรรดาพระนามทั้งเก้าสิบเก้าของพระองค์พระองค์ไม่ได้กล่าวคำว่าอับบิดาเอาไว้ทำไมเป็นเช่นนั้นล่ะมันเป็นคุณลักษณะที่ดีนะแต่อัลลอฮฺไม่ได้กล่าวคำว่าอับเอาไว้ซึ่งหมายถึงบิดาเพราะว่าผู้คนเริ่มที่จะมีความเข้าใจผิดๆกับคำว่าบิดาดังนั้นพระองค์จึงใช้คำที่ยากกว่าคือคำว่ารับแต่ไม่ได้ใช้คำว่าอับ ถ้าว่าก็ตามเหตุผลแล้วถือว่าโอเคแต่ถ้าว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงเกรียงไกรทรงประสงค์ที่จะไม่ใช้คุณลักษณะนี้ในอัลกุรอานเพราะว่าบุคคลจะเข้าใจผิดกัน นั่นคือเหตุผลที่ว่าถ้าพูดกันในภาษาอังกฤษว่าพระเยซูนั้นเป็นบุตรของพระเจ้าในความหมายที่ว่าเป็นศาสนทูตของพระเจ้าเช่นนั้นผมก็เห็นด้วยกับคุณแต่ทันทีที่คุณบอกว่าเป็นบุตรที่ถูกให้กำเนิดเช่นนั้นผมขอคัดค้าน ดังนั้นแล้วคุณกล่าวว่าพระเยซูเป็นศาสนทูตของพระเจ้าผมกล่าวว่าขอความสันติจงมีแด่ท่านหลังจากที่ได้เอ่ยชื่อของท่านดังนั้นแล้วผมเคารพนับถือในพระเยซูขอความสันติจงมีแด่ท่านมากกว่าคุณคุณรู้ไหมคุณแพทริก เมื่อผมได้กล่าวถึงชื่อของท่านผมก็ต้องกล่าวด้วยว่าขอความสันติจงมีแด่ท่านแต่ถ้าผมไม่กล่าวสิ่งนั้น ผมก็ถือว่าผิด ดังนั้นแล้วผมรักพระเยซูขอความสันติจงมีแด่ท่านมากกว่าที่คุณรักครับ ผมปฏิบัติตามคำสอนของท่านมากกว่าคุณ และถ้าคุณต้องการผมจะพิสูจน์ให้คุณดู
นั่นเป็นข้อโต้แย้งที่คนละเรื่องกันสำหรับคืนนี้ครับ
ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับคุณพูดว่าอะไรนะครับ
นั่นเป็นข้อโต้แย้งที่คนละเรื่องกันสำหรับคืนนี้ครับ
โอเคเข้าใจแล้วครับผมจะบอกอะไรบางอย่างกับคุณนะพระเยซูขอความสันติจงมีแด่ท่านโอเคนะครับถ้าคุณได้อ่านคัมภีร์ไบเบิลท่านที่ถูกขลิบหนังหุ้มปลายอวัยวะเพศในวันที่แปดโอเคนะครับ มุสลิมส่วนใหญ่ขลิบหนังหุ้มปลายอวัยวะเพศแต่คริสต์ไม่ได้ขลิบดังนั้นแล้วถ้าคุณบอกว่าถ้าการเป็นคริสต์หมายถึงการได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระเยซูแล้วขอความสันติจงมีแด่ท่านเช่นนั้นแล้วได้มีกล่าวไว้ในบทเลวีนิติบทที่สิบเอ็ดข้อที่เจ็ดถึงแปดในบทเฉลยพระธรรมบัญญัติบทที่สิบสี่ข้อที่แปดว่าอย่ากินหมู ในบทอิสยาห์บทที่หกสิบห้าข้อที่สองถึงห้าว่าอย่ากินหมูมุสลิมไม่กินหมูครับแต่คริสต์ส่วนใหญ่กินหมูครับถ้าคุณได้อ่านดูในบทเอเฟซัสบทที่ห้าข้อที่สิบแปดและในบทสุภาษิตบทที่ยี่สิบข้อที่หนึ่งได้มีกล่าวว่าคุณจะต้องไม่ดื่มแอลกอฮอล์สิ่งมึนเมาโดยภาพรวมแล้วมุสลิมไม่ดื่มแอลกอฮอล์สิ่งมึนเมาแต่คริสต์ส่วนใหญ่ดื่มแอลกอฮอล์สิ่งมึนเมาดังนั้นแล้วถ้าการเป็นคริสต์หมายถึงการได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระเยซูแล้วขอความสันติจงมีแด่ท่านเช่นนั้นแล้วเรามุสลิมมีความเป็นคริสต์มากกว่าชาวคริสต์เองเสียอีกครับ เรารักพระเยซู เราเคารพท่าน ถ้าคุณกล่าวว่าผมรักพระเยซูขอความสันติจงมีแด่ท่านแต่คุณไม่ได้ปฏิบัติตามคำสอนของท่านความรักของคุณเป็นความรักที่จอมปลอมดังนั้นแล้วเรามาชาอัลลอฮ์รักพระเยซูขอความสันติจงมีแด่ท่านมากกว่าคริสเตียนส่วนใหญ่ เพราะว่าผมปฏิบัติตามคำสอนของท่านผมเคารพท่านผมให้เกียรติท่านและพระเยซูได้กล่าวไว้เช่นกันในบทยอห์นบทที่สิบหกข้อที่สิบสองถึงสิบสี่เรายังมีอีกหลายสิ่งที่จะบอกท่านทั้งหลายแต่บัดนี้ท่านยังรับไว้ไม่ได้เมื่อพระองค์พระวิญญาณแห่งความจริงจะเสด็จมาแล้วพระองค์จะนำทางท่านทั้งหลายไปสู่ความจริงทั้งมวลท่านกำลังพูดถึงศาสนทูตมุฮัมมัดที่จะมีมาดังนั้นแล้วพระเยซูเองได้กล่าวว่าคุณจะต้องเชื่อในศาสนทูตท่านสุดท้ายและท้ายสุดนั้นคือศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นแล้วแม้แต่ในเรื่องนี้ผมก็ยังได้ปฏิบัติตามพระเยซูด้วยเช่นกันขอความสันติจงมีแด่ท่านผมเชื่อในศาสนทูตมุฮัมมัดแล้วคุณล่ะเชื่อว่ามุฮัมมัดเป็นศาสนทูตหรือไม่ครับผมเชื่อครับมาชาอัลลอฮ์ตอนนี้คุณใกล้เข้ามาอีกแล้ว
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
หลังจากนั้นชายคนดังกล่าวก็ได้เข้ารับอิสลาม
Subhanahu wa ta'ala. Now he wants to say the Shahada, and then we will move on, say Ashhadu an La ilaha ilaha la ilaha illallah wa ashhad an Muhammad Rasulullah Rasul Allah. I'm more excited than him. Allahu Akbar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 . Welcome your brothers to Islam. Welcome in showing them Islam, showing what God says. Jazakumullah khair. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام.